นวคุณคาถาหน้า8เนาะ อรหัง อรโหตินาเมนา อรหัง ปาปัง นการเย อรหตตาพลัง ปตโต อรหังนามเต นโม สมมาสมพุทธญาเณนะ สมมาสมพุทธเทสนา สมมาสมพุทธโลกสมิง สมมาสมพุทธเต นโม วิชชาจรณสมปันโน ตัสสะวิชชาปกาสิตา อาติตานาคตุปันโน วิชชาจรณเต นโม สุขโตสุขตัตตานังสุขโตสุนทรัมปิจา นิพพานังสุขติยันติสุขโตนามเต นโม โลกวิทูตินาเมนะ อติตานาคเตวิทูสังขารสตโมกาเส โลกวิทูนามเต นโม อนุตตโรญาณสีเลนะโยโลกัสสะอนุตตโร อนุตตโรปุชโลกัสมิงตังนามาสามิอนุตตโรสารถีสารถีเทวะโยโลกัสสะสุสารถีสารถีปุชโลกัสมิงตังนามาสามิสารถีเทวยาคามนุสานังโลเกอัคคาพลังททังอาทันตังธรรมยันตานังปุริสาชัญญเต นโม ภควาภัตวายุตโต ภคังกิเลสวาหโต ภคังสังสารมุตตโรภควานามเต นโม ต่อไปข้ามไปหน้า10นะ นรสีหคาถาหน้า10 จักกวรังกิตรัตตสุปาโท ลักขณมันทิตอายตปัญหิจามรชัตตวิภูสิตปาโท เอสหิตุยหปิตานาราสิโหสักยกุมารวโรสุขุมาโล ลักขณวิทตปุญญสรีโร โลกหิตายคโตนรวีโรเอสหิตุยหปิตานาราสิโห ปุณณสสังกนิโพมุขวันโนเทวนรานังปิโยนรนาโค มัตตคชินทวิลาสิตขามิเอสหิตุยหปิตานาราสิโห คัตยสัมภวะอัคคกุลีโนเทวมนุสสนามาสิตปาโทศีลสมาธิปฏิทิตจิตโต เอสหิตุยหปิตานาราสิโห อายตตุงคสุสันทิตนาโส โคปคุโมอภินีลสุเนโต อินทธโนอภินีลปมุกโก เอสหิตุยหปิตานาราสิโห วัตสุมัตตสุสันทิตขีโว สีหหนุมิคราชสรีโร กัญจนสุชวิอุตตมวันโนเอสหิตุยหปิตานาราสิโห สินิทสุขัมพิระมัจจุสาโคโส หิงคุลพันธุกรัตสุชิวโห วิสติวิสติเสตสุทันโต เอสหิตุยหปิตานาราสิโห อัญชนวันนสุนิลสุเกโส กัญจนปัตตวิสุทธนลาโต โอสถิปันดรสุทธสุอุนโน เอสหิตุยหปิตานาราสิโห คัจฉตินิลปเทวิยจันโท ตารคณาปริเวทิตรูโป สาวกมัชคโตสมนินโท เอสหิตุยหปิตานาราสิโห แปลนะกลับมาเปิดหน้า หน้า8หน้า9แปลบทที่สวดไปเมื่อกี้นะ อรหังโดยชื่อว่าอรหังเพราะสมควรแก่ทักษิณาทานเพราะไม่มีที่ลับในการทำบาปเพราะบรรลุอรหัตผลขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้เป็นพระอรหัง สัมมาสัมพุทโธ โดยญาณพระองค์คือพระสัมมาสัมพุทธะโดยการสั่งสอนพระองค์คือพระสัมมาสัมพุทธะผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองในโลกขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ วิชชาจรณสัมปันโน พระองค์ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะวิชาของพระองค์ประกาศก้องแล้วผู้รู้อดีตอนาคตและปัจจุบัน ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะสุขโต พระผู้ดำเนินไปได้ด้วยดีแห่งผู้มีตนอันฝึกดีแล้ว พระสุคตผู้สุนทรผู้ไปสู่สุคติคือพระนิพพานขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้เป็นพระสุคตเจ้า โลกวิทูโดยชื่อพระองค์คือโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลกผู้รู้อดีตและอนาคตผู้รอบรู้สัตวโลกสังขารโลกและโอกาสโลกทั้งหมดขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้เป็นโลกวิทู อนุตตโร พระองค์ไม่มีใครยิ่งกว่าโดยญาณความรู้และศีลความประพฤติผู้ใดผู้ยอดเยี่ยมแห่งโลกในโลกนี้ผู้คนต่างบูชาว่าพระองค์ไม่มีใครเปรียบข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระผู้ทรงอนุตตรพระองค์นั้น ปุริสธรรมสารถี สารถีเทพแห่งสารถีผู้ใดเป็นยอดสารถีแห่งโลกในโลกนี้ผู้คนต่างบูชาพระผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระผู้เป็นสารถีพระองค์นั้น สัทธาเทวมนุสสานัง ครูแห่งเทพยักษ์และมนุษย์ทั้งหลายพระผู้ประทานผลอันเลิศในโลกแห่งครูผู้ฝึกผู้ที่ยังไม่ได้รับการฝึกข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระองค์ผู้ทรงทำบุรุษให้รู้แจ้ง พุทโธภควาติภควาผู้จำแนกธรรมผู้มีธรรมคือบารมีอันบำรุงไว้แล้วประกอบด้วยพระธรรมทั้งหลายทำลายราคะเป็นต้นผู้หักกิเลสเครื่องนำไป ผู้ข้ามพ้นสังสารวัฏอันหักแล้วข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า ไปนรสีหคาถาหน้า11นะ เพื่อที่จะทรงโปรดพระประยุรญาติพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงรับนิมนต์เสด็จกลับกรุงกบิลพัสเป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ในเวลาเช้าตรู่พระนางยโสธราพิมพาทรงเปิดสีหบัญชรทอดพระเนตรเห็นพระพุทธองค์จึงทรงชี้ให้ราหุลกุมารดูพระบิดาผู้เสด็จออกบิณฑบาตตามท้องถนนในกรุงพระนครพร้อมเหล่าพระภิกษุสงฆ์แล้วอธิบายพระพุทธสรีระลักษณะอันงดงามของพระองค์ผู้องค์อาจเสมือนพญาราชสีห์ในหมู่ชนเป็นคาถาเหล่านี้ให้พระโอรสฟัง ทรงมีฝ่าพระยุคลบาทแดงเสมอกันดีมีรอยจักอันประเสริฐส้นพระบาทยาวทรงมนรีเลิศด้วยพุทธสิริลักษณะมีจามรฉัตรเป็นต้น นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพญาราชสีห์ในหมู่ชน ศากยกุมารผู้ประเสริฐสุขุมารชาติพระพุทธสรีระสะอาดด้วยบุญลักษณะที่แผ่กว้างเป็นวีรบุรุษผู้จาริกไปเพื่อสร้างประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลกนั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพญาราชสีห์ในหมู่ชน พระพักตร์งามเหมือนรัศมีแห่งพระจันทร์วันเพ็ญเป็นนาคผู้ประเสริฐที่รักของหมู่ทวยเทพและมนุษย์เสด็จเยื้องกลายได้งดงามดุจพญาคชสารซับมัน นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพญาราชสีห์ในหมู่ชน สมภพจากสกุลแห่งกษัตริย์ยอดขัตติยนักรบพระบาทของพระไตรภพเทวดาและมนุษย์ต่างนบนอบมีพระทัยตั้งมั่นชอบในศีลและสมาธินั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพระยาราชสีห์ในหมู่ชน พระนาสิกโด่งยาวสันฐานดีขนพระเนตรดุจขนตาลูกโคแรกเกิดมีพระเนตรดำสนิทพระขนงสีนิลเข้มเหมือนธนูของพระอินทร์นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพระยาราชสีห์ในหมู่ชน ลำพระสอดูกลมเกลี้ยงงามตั้งไว้อย่างดีมีพระหนุดุจราชสีห์มีพระสรีระดุจพญามฤคราชผู้องอาจในหมู่เนื้อมีพระชวีวานงามดุจสีสุวรรณอันเลิศนั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพระยาราชสีห์ในหมู่ชน ทรงมีพระสุรเสียงนุ่มทุ้มกังวานลึกน่าฟัง มีพระชิวหาแดงเหมือนสีแดงชาติและดอกชบามีพระทนเรียงระเบียบดีสีขาวบริสุทธิ์บนล่างอย่างละ20นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพระยาราชสีห์ในหมู่ชน พระเกศาสีนิลเข้มเหมือนดอกอัญชัน พระนราชเหมือนแผ่นทองคำบางอันพิสุทธิ์พระอุณาโลมขาวบริสุทธิ์ดุจดาวประกายพฤกษ์อันสุขใส นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพระยาราชสีห์ในหมู่ชน เหมือนพระจันทร์โคจรไปในรัตติกาลแวดล้อมบริวารด้วยหมู่ดาวพระสมณินทเจ้าก็แวดล้อมไปด้วยเหล่าอริยสาวกฉันนั้นนั่นแหละคือพระบิดาของเจ้าพระยาราชสีห์ในหมู่ชน ไปที่หน้า8นวคุณคาถานะ อรหํ อรโหติ นาเมนะ อรหัง ปาปัง นการเย อรหตตผลปตโต อรหัง นาม เต นโม สมฺมาสมฺพุทธญาเณนะ สมฺมาสมฺพุทธเทสนา สมฺมาสมฺพุทธโลกสมิง สมฺมาสมฺพุทธ เต นโม วิชฺชาจรณสมฺปันโน ตัสสะ วิชฺชาปกาสิตา อติตานาคตุปันโน วิชฺชาจรณเต นโม สุขโตสุขตตานังสุขโตสุนทรัมปิจานิพพานังสุขติยันติสุขโตนามเตนโม โลกวิทูตินาเมนะอติตานาคเตวิทูสังขารสตโมกาเส โลกวิทูนามเตนโม อ นุตตโรญาณสิเลนะโยโลกัสสะอนุตตโรอนุตตโรปุชโลกัสมิงตังนามาสามิอนุตตโร สารถิสารถิเทวาโยโลกัสสะสุสารถิสารถิปุชโลกัสมิงตังนามาสามิสารถิเทวยคามนุสานังโลเกอัคคาพลังททัง อาทันตังธรรมยังตานังปุริสาชัญญเตนะโม ภะคะวะภะคะวายุตโต ภะคังกิเลสวะหะโต ภะคังสังสารมุตตโรภะคะวะนามเตนะโม ข้ามมาหน้า10นะ นรสีหคาถาหน้า10 จักกวรังคิตรัตถสุปาโท ลักขณมันทิตอายตปันหิจามรชัตตวิภูสิตปาโท เอสหิตุยหปิตานาราสิโหสัตยากุมารวโรสุกุมาโล ลักขณวิทัตปุญญสรีโร โลกหิตายคโตนรวีโร เอสหิตุยหปิตานาราสิโห ปุณณสสังจนิโพมุขวันโน เทวนารานังปิโยนรนาโค มัตตคชินทวิลาสิตคามิเอสหิตุยหปิตานาราสิโห ขัตตยสัมภวะอัคคตุลีโนเทวมนุสสนมัสสิตปาโท ศีลสมาธิปฏิทิตจิตโต เอสหิตุยหปิตานาราสิโห อายตตุงคสุสันทิตนาโส โคปคุโมอภินีลสุเนโต อินทธนุอภินีลปมุกโก เอสหิตุยหปิตานาราสิโห วัตตสุมัตตสุสันทิตขีโว สีหหนุมิคราชสรีโร กัญจนสุชวิอุตตมวันโน เอสหิตุยหปิตานาราสิโห สิมิคสุอภิระมัชุสัพโคโส หิงคุลพันธุกร ตสุชิวโห วิสติวิสติเสตสุทันโต เอสติตวยหปิตานาราสิโห อัญชนวันนสุนีลสุเกโส กัญจนปัตตวิสุทธนลาโต โอสถิปันดรสุทธสุอุณโน เอสติตวยหปิตานาราสิโห คัจฉตินีลปเทวิยจันโท ตารคณาปริเวทิตรูโป สาวกมัชฌคโตสมณินโท เอสติตวยหปิตานาราสิโห นวคุณคาถา อรหํ อรโหติ นาเมนะ อรหัง ปาปัง นการเย อรหตตาผลัง ปตโต อรหัง นาม เต นโม สมมาสมพุทธญาเณนะ สมมาสมพุทธเทสนา สมมาสมพุทธโลกสมิง สมมาสมพุทธเต นโม วิชชาจรณสัมปันโน ตัสสะวิชชาปกาสิตา อตีตานาคตุปันโน วิชชาจรณเต นโม สุขโตสุขตัตตานังสุขโตสุนทรัมปิจานิพพานังสุขติยันติสุขโตนาม เต นโม โลกวิทูตินาเมนะ อติตานาคเตวิทูสังขารสตโมกาเส โลกวิทูนาม เต นโม อนุตตโรญาณสีเลนะโยโลกัสสะอนุตตโร อนุตตโรปุชโลกัสมิงตังนามัสสามิอนุตตโรสารถิสารถิเทวะโยโลกัสสะสุสารถิสารถิปุชโลกัสมิงตังนามัสสามิสารถิเทวายคามนุสานังโลเกอัคคะพลังคทังอาทันตังธรรมยันตานังปุริสาชัญญเต นโม ภะคะวะภะคะวายุตโตภะคังกิเลสวาหโต ภะคังสังสารมุตตาโรภะคะวานาม เต นโม 9 พุทธคุณคาถา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อรหัง โดยชื่อว่าอรหัง เพราะสมควรแก่ทักษิณาทาน เพราะไม่มีที่ละในการทำบาป เพราะบรรลุอรหัตผล ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้เป็นพระอรหัง สัมมาสัมพุทโธ โดยญาณพระองค์คือพระสัมมาสัมพุทธะ โดยการสั่งสอน พระองค์คือพระสัมมาสัมพุทธะ ผู้ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เองในโลก ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ วิชชาจรณะสัมปันโน พระองค์ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ วิชาของพระองค์ประกาศก้องแล้ว ผู้รู้อดีตอนาคตและปัจจุบัน ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะ สุคโต พระผู้ดำเนินไปได้ด้วยดีแห่งผู้มีตนอันฝึกดีแล้ว พระสุคตผู้สุนทร ผู้ไปสู่สุคติคือพระนิพพาน ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้เป็นพระสุคตเจ้า โลกวิทู โดยชื่อพระองค์คือโลกวิทูผู้รู้แจ้งโลก ผู้รู้อดีตและอนาคต ผู้รอบรู้สัตวโลก สังขารโลก และโอกาสโลกทั้งหมด ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระองค์ผู้เป็นโลกวิทู อนุตตโร พระองค์ไม่มีใครยิ่งกว่าโดยญาณความรู้และศีลความประพฤติ ผู้ใดผู้ยอดเยี่ยมแห่งโลกในโลกนี้ ทุกคนต่างบูชาว่าพระองค์ไม่มีใครเปรียบ ข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระผู้ทรงอนุตตรพระองค์นั้น ปุริสธรรมสารถิ สารถีเทพแห่งสารถี ผู้ใดเป็นยอดสารถีแห่งโลก ในโลกนี้ ผู้คนต่างบูชาพระผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ ข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระผู้เป็นสารถีพระองค์นั้น สัทธาเทวมนุสสานัง ครูแห่งเทพยักษ์และมนุษย์ทั้งหลาย พระผู้ประทานผลอันเลิศในโลก แห่งครูผู้ฝึกผู้ที่ยังไม่ได้รับการฝึก ข้าพระองค์ขอนอบน้อมพระองค์ผู้ทรงทำบุรุษให้รู้แจ้ง พุทโธภควาติ ภควาผู้จำแนกธรรม ผู้มีธรรมคือบารมีอันบำรุงไว้แล้ว ประกอบด้วยพระธรรมทั้งหลาย ทำลายราคะเป็นต้น ผู้หักกิเลสเครื่องนำไป ผู้ข้ามพ้นสังสารวัฏอันหักแล้ว ขอพระองค์ ขอนอบน้อมข้าพระองค์พระองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า นรสีหคาถา จักกวรังกิตรัตตสุปาโท ลักขณมังทิตอายตปันหิจามรชัตตวิภูสิตปาโท เอสถิตุยหปิตานาราสิโห สักยกุมารวโรสุคุมาโล ลักขณวิทตปุญญสรีโร โลกหิตายคโตนรวีโรเอสถิตุยหปิตานาราสิโห ปุณณสสังกนิโพมุขวันโนเทวนรานังปิโยนรนาโค มัตตคชินทวิลาสิตคามิเอสถิตุยหปิตานาราสิโห ขัตติยสัมภวะอัคคกุลีโนเทวมนุสสนมัสสิตปาโท ศีลสมาธิปฏิทิตจิตโต เอสถิตุยหปิตานาราสิโห อายตตุงทสุสันทิตนาโส โคปคุโมอภินิลสุเนโต อินทธนุอภินิลปมุกโก เอสถิตุยหปิตานาราสิโห วัตตสุมัตตสุสันทิตขีโวสีหหนุมิคราชสรีโร กัญจนสุชวิอุตตมวันโน เอสถิตุยหปิตานาราสิโห สิหิทสุขัมพิระมัจจุสักโคโส หิงคุลพันธุกรัตตสุชิวโห วีสติวีสติเสตสุทันโต เอสถิตุยหปิตานาราสิโห อัญชนวันนสุนิลสุเกโส กัญจนปัตตวิสุทธนลาโต โอสติปันดรสุทธสุอุนโน เอสถิตุยหปิตานาราสิโห คัจจตนีลปเทวิยจันโด ตารธนาปริเวทิตรูโป สาวกมัจฉคโตสมณินโท เอสถิตุยหปิตานาราสิโห นรสีหคาถา 9 ของราชสีห์ เพื่อจะทรงโปรดพระประยุรญาตพระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งทรงรับนิมนต์เสด็จกลับกรุงกบิลพัสเป็นครั้งแรกหลังจากที่ได้ทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในเวลาเช้าตรู่พระนางยโสธราพิมพาทรงเปิดสีหบัญชรทอดพระเนตรเห็นพระพุทธองค์จึงทรงชี้ให้ราหุลกุมารดูพระบิดาผู้เสด็จออกบิณฑบาตตามท้องถนนในกรุงพระนครพร้อมเหล่าพระภิกษุสงฆ์แล้วอธิบายพระพุทธสรีระลักษณะอันงดงามของพระองค์ผู้องอาจเสมือนพญาราชสีห์ในหมู่ชนเป็นคาถาเหล่านี้ให้พระโอรสฟัง ทรงมีฝ่าพระยุคลบาทแดงเสมอกันดี มีรอยจักอันประเสริฐ ส้นพระบาทยาวทรงมนตรี เลิศด้วยพุทธสิริลักษณะ มีจามรฉัตรเป็นต้น นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยาราชสีห์ในหมู่ชน สากยกุมารผู้ประเสริฐ สุขุมารชาติ พระพุทธสรีระสะอาดด้วยบุญลักษณะที่แผ่กว้าง เป็นวีรบุรุษผู้จาริกไปเพื่อสร้างประโยชน์เกื้อกูลแก่ชาวโลก นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยาราชสีห์ในหมู่ชน พระพักตร์งามเหมือนรัศมีแห่งพระจันทร์วันเพ็ญ เห็นนาคผู้ประเสริฐที่รักของหมู่ทวยเทพและมนุษย์ เสด็จเยื้องกรายได้งดงามดุจพญาคชสารซับมัน นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยาราชสีห์ในหมู่ชน สมภพจากสกุลแห่งกษัตริย์ยอดขัตติยนักรบ พระบาทของพระไตรภพเทวดาและมนุษย์ต่างนบนอบ มีพระทัยตั้งมั่นชอบในศีลและสมาธิ นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยาราชสีห์ในหมู่ชน พระนาสิกโด่งยาวสันฐานดี ขนพระเนตรดุจขนตารูปโคแรกเกิด มีพระเนตรดำสนิท พระขนงสีนิลเข้มเหมือนธนูของพระอินทร์ นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยาราชสีห์ในหมู่ชน ลำพระสอดูกลมเกลี้ยงงามตั้งไว้อย่างดี มีพระหนุดุจราชสีห์ มีพระสรีระดุจพญามรุกขราชผู้องอาจในหมู่เนื้อ มีพระฉวีวรรณงามดุจศรีสุวรรณอันเลิศ นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยาราชสีห์ในหมู่ชน ทรงมีพระสุรเสียง นุ่มทุ้มกังวานลึกน่าฟัง มีพระชิวหาแดงเหมือนสีแดงชาติและดอกชบา มีพระทนเรียงระเบียบดีสีขาวบริสุทธิ์บนล่างอย่างละ20 นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยาราชสีห์ในหมู่ชน พระเกศาสีนิลเข้มเหมือนดอกอัญชัน พระนลาภเหมือนแผ่นทองคำบางอันพิสุทธิ์ พระอุณาโลมขาวบริสุทธิ์ดุจดาวประกายพฤกษ์อันสุกใส นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยาราชสีห์ในหมู่ชน เหมือนพระจันทร์โคจรไปในรัตติกาล แวดล้อมบริวารด้วยหมู่ดาว พระสมณินทเจ้าก็แวดล้อมไปด้วยเหล่าอริยสาวกฉันนั้น นั่นแหละคือพระบิดาของเจ้า พระยา